ก็เรียกได้ว่าครบค่ะครบทุกด้านค่ะไม่ว่าจะเป็นความสามารถเรื่องการเดินความสวยการตอบคําถามแล้วก็ในเรื่องของการขายก็ถือว่าเป็นอันดับต้น,ตนก็ถือว่าได้คนมงที่ถูกใจค่ะร้อนกับไอโจทย์คือกรุงเทพมหาคนครใช่ค่ะหายากนะครับกับคนที่เหมาะกับยากแต่ที่ยากกว่าคือการเลือกค่ะเพราะยากมากค่ะ <laughs> เพราะทุกคนก็จะทําคะแนนดีตีตื้นอย่างนาใครก็วันนี้แรงมากวันนี้สวยมากอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็องค์รวมแล้วที่สุดก็เลือกที่จะให้ยูเอเฟิร์นค่ะ ถูกใจตรงที่น้องเขาเป็นคนสู้พี่รู้สึกว่าเด็กคนนี้ไม่น่าจะดื้อน่าจะทํางานด้วยง่ายเพราะว่าเขาเป็นคนสู้แล้วก็น้องเขาค่อนข้างที่จะครบเครื่องค่ะเพราะว่าเราก็จะไปกลุ่มสักนิดนึงนะคะให้มีความอินเตอร์ขึ้นแต่ว่าในเรื่องของการเดินเรื่องของความสู้เรื่องของอทุกอย่างน้องเขาค่อนข้างครบแล้วนะคะก็จะเหนื่อยน้อยหน่อยค่ะแต่ว่าสิ่งที่เราต้องทําก็คือทอํายังไงให้น้องปังที่สุดก่อนเข้ากอง นะคะต้องดันน้องให้ให้เป็นที่รู้จักแล้วก็ให้มีแฟนคลับมากที่สุดนี่นคือหน้าที่ของฟิงค่ะแล้วเตรียมสืดสำเร็จตรงนี้ว้ยังไงบ้างเบื้องต้นตอนนี้นะคะสิ่งที่ยูว่เฟิร์นจะได้เลยก็คือในหนึ่งสัปดาห์จะต้องมีการอัดอัดเพลงค่ะซึ่งฟิ็นทําเพลงไว้รอแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็รวมถึงถ้าต่อไปก็อาจจะมีคอนเสิร์ตนะคะสำหรับทั้ง2จังหวัดนะคะซึ่งตอนนี้เราได้ยูวเฟิร์นมาเป็นคนแรกนะคะก็เตรียมทําไว้แล้วเบื้องต้นนะคะประมาณนี้ค่ะก็คือตอนนี้เพลง น่าจะเรียบร้อยแล้วค่ะก็คือเร็วๆนี้ก็น่าจะได้ออกได้ได้เริ่มฟังกันนะคะเพราะน้องก็ร้องเพลงได้ประมาณหนึ่งค่ะ โอ้โหเลยก็ภูมิใจกับตัวเองมากๆค่ะอันที่จริงเฟินก็ทําการบ้านมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราคิดว่าถ้ามาเวทีแม่บมอบฟีเนี่ยต้องทําการบ้านหนักมากเพราะว่าคุณแม่คัดคนที่มีคุณภาพจริงๆดังนั้นอ่ะเฟินก็คิดมาเลย1 2 3 4สเราต้องทําอะไรบ้างก็เป็นความภูมิใจให้กับตัวเองค่ะแล้วก็ดีใจมากๆเฟินก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะจะพาคุณแม่ไปถึงเป้าหมายแน่นอนค่ะที่เขาบอกว่า ไร้พ่ายเป็นมิสไร้พ่ายโอ้ขนาดนั้นเหรอที่ไหนไม่เคยแพ้อ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าเฟิร์นชอบทํากันบ้านด้วยคือเฟิร์นก็จะคิดตลอดว่าคุณแม่อยากได้อะไรแล้วเฟิร์นก็จะไปคิดไปทํามามาเสิร์ฟให้กับคุณแม่ทุกเวทีอะค่ะเฟิร์นก็จะทําการบ้านเสมอก็เลยเป็นที่ประสบความสําเร็จบ่อยในการประกวดแน่นอนค่ะจะทําให้ได้ค่ะ นาไข่สดจริงๆได้อย่างใจมากค่ะวันนี้ก็รู้ส bon ึกขออนุญาตแสดงความยินดีกับพี่วัฟเฟิก่อนละกันนะคะก็วันนี้ก็น้องนาไข่ก็เต็มที่มากๆค่ะขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนเลยนะคะครั้งหน้าก็คืออาจจะต้องทำงานกับแม่หม้อฟินไปก่อนนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่ฝากเชียร์น้องนาไครไปน้องปุกออมใจด้วยนะคะเชื่อแน่นอนน้องพริ้งนะคะ่น้องพริ้งค่ะ ก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นค่ะการกลับมาครั้งนี้ก็เป็นการกลับมาที่แปลกใหม่มากๆเลยแล้วก็ได้มาอยู่ทีมของแม่มอลฟินด้วยก็ฝากติดตามด้วยนะคะคนนี้เบียดคอหอยทุกวันนะคะคือตีตื้นทุกวันเก่งมากกันก็รู้สึกก็ดีใจเพราะว่าอันนี้เป็นเวทีแรกในชีวิตของแวรพลอยเลยรู้สึกเฮ้ยเรามาได้ขนาดนี้เลยในเวทีแรกก็พร้อมที่จะพัฒนาในเวทีต่อๆไปอีกค่ะ สำหรับฟ้าใสนะคะได้มันเป็นลูกสามได้มาปีนก็ดีใจมากๆแล้วนะคะแล้วก็ขอบคุณแม่ที่ไม่ช้บมาเนนะคะใบเฟินหยบเข้ามาเข้ามาเออค่ะก็ก่อนอีกแลขอบคุณแม่ก็เป็นทีกแรกแของแรงก็ขอบเชียร์ด้วยใไเฟินจะร้องจะร้องอีกแล้วไะร้งม่มาปีค่ะ พอจบไปพอจบเวทีนี้ไปน้องก็มีกินมีใช้กันหมดด้วยรางวัลก็รู้สึกว่าขอบคุณสปอนเซอร์แล้วกันนะคะที่ทําให้เกิดงานวันนี้ขึ้นมาแล้วก็ที่ทําให้เรามีรางวัลดีๆมาให้น้องแบบนี้นะคะแล้วก็ที่รู้สึกวันนี้เลยก็คือฟินผูกพันกับน้องๆมากกับการอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่วันที่7มาจนถึงวันนี้นะคะแล้วก็กองเราค่อนข้างหนักมากๆแต่น้องคือไม่มีใครบ่นให้ได้ยินเลยแล้วก็ตั้งใจทําทุกรีวิวทุกการบ้านอย่างเต็มที่ฟินก็ประทับใจน้องนะ เลือกยากมากค่ะอยากให้ลูกน้องรู้ว่าพี่ฟินรักทุกคนแล้วก็ที่วันนี้เลือกก็คือยังมีหลายๆคนที่เสียดายแล้วก็อยากให้ไปด้วยแต่ก็เข้าใจว่ามงมันมีอันเดียวค่ะพี่ฟิน,นค่ะที่ฟินน่าจะขาดไม่พูดอไม่ได้เลยกับโปรดักชั่นวันนี้ค่ะย,ยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะก็อะไรที่ยังไม่ได้ทำเราดูสลับกันคือโปรดักชั่นวันนี้คือเป็นการตีโจทย์ของความเป็นกรุงเทพมหานครคือ ความเป็นเมืองหลวงเราต้องการที่จะ Amazing Thailand ที่เราแจ้งไว้ตั้งแต่ตอนแถลงข่าวเราก็เลยดึงความเป็นไทยนะคะของทีมคิดบวกสิบซึ่งเป็นทีมที่ได้รางวัล Thailand Got Talent นะคะม,มาทำเป็นการโชว์ตอนเริ่มต้นเพื่อเห็นความอลังการนะคะแล้วก็ความสมศักดิ์ศรีของอมิสแกนกรุงเทพมหานครนะคะก็เราตีโจทย์ของสระบรุรีในรอบถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของความสนุกความมันความเร้าใจก็หวังว่า วันนี้ถ้าถูกใจหรือว่ายังมีข้ออะไรผิดพลาดเป็นขอแก้ตัวในงานของสระบ,บุรีและอยากให้ทุกคนไม่ควรพลาดสระบ,บุรีเพราะสุดจริงๆงความยิ่งใหญ่ก็ยังมีความยิ่งใหญ่จะพูดว่ายิ่งใหญ่กว่านี้ก็จะไม่เดี๋ยวจะลบหลู่กรุงเทพเกินไปแต่กูฮะวันนี้เวทีเป็นยังไงวันที่17เเวทีจะเปลี่ยนไปจะมีการปรับบางอย่างจะมีการยกบางอย่าง ที่ทุกคนจะต้องว้าวอย่างแน่นอนมั่นใจว่าพี่ปินกลัวไหมคะว้าวเขากับว้าวเรามันไม่เหมือนกันก็วนนา้จะมองว่าวันนี้มันว้าวแล้วแต่ในวันนั้นมันอาจจะไม่ว้าวก็จริงๆแล้วคือในเรื่องของเอฟเฟกต์วันของสระบุรีจะมากกว่าพูดอย่างนี้แล้วกันเนาะแล้วก็จะมีการใช้เทคนิคต่างๆมากกว่าของสระกรุงเทพแต่กรุงเทพเราจะเน้นทัดใจ เน้นฟิลลิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้วงคอรัสนะคะเดอะแบงคอกนะคะก็จะเป็นวงระดับประเทศเลยวงคอรัสวันนี้ที่มานะคะแล้วก็เรื่องของการพีเซนต์เรื่องคนไร้บ้านคือการตอบแทนสังคมอันนี้คือโจทย์ของกรุงเทพมหานครที่ฟินทําไปแต่ว่าสระบุรีอะฟินเ้ีความมันความสะใจแล้วก็จะมีเรื่องให้ประทับใจเหมือนเหมือนทุกรอบที่เคยทำค่ะาก็ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ ก็คีน e ่เมื่อกี้พี่มาบอกคคีจริงเหรอทำการบ้านเยอะก็เหมือนเราพยายามตีโจทย์พอหลังจากการตีโจทย์เราก็พยายามซัพพอร์ตความคิดทุกๆอย่างในเรื่ององค์ประกอบเพื่อให้งานออกมาตั้งใจที่สุดไม่ใช่ความใหญ่อย่างเดียวคือมองความใหญ่เป็นเรื่องไม่ค่อยสําคัญเท่ากับความ creative ความเข้าใจจริงๆว่าเราต้องการจะสื่ออะไรให้ผู้ชมเนี้ค่ะขอแฟนยค่ะ ขอบคุณฝากขอบคุณขอบคุณนะฝากเชียเรา,า,เ,ราเพื่อไปเป็นคนแรกใช่ไหมคบใช่ใชค่ะเป็นคนแรกเลยเปิดสักลด Miss Grant ัดมิสแกรนแห่งการเริ่มต้นที่สวยงามนะคะขอบคุณแม่ก็ยังไงก็ยัเฟินนะคะมิสแกรนกรุงเทพมหานครนะคะปีนี้ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะเดี๋ยวเฟินจะมีการพัฒนาแล้วก็ทำอะไรใหม่ๆให้พี่ๆได้ติดตามต่อไปนะคะฝากด้วยนะคะ